สวัสดีจ้าวันนี้เจ๊เป็ดจะพามาเล่นแมปพลิฟบ้าแบบทดสอบหรือแมปปลอมจ้าไปดูกันเลย แค่สนามเด็กเล่นก็ไม่ใช่แล้วอะแบบเปลี่ยนไปมาก จะมาเปิดเพลงอะไรตอนนี้เนี้ยจะบ้า ที่หยิบของมันต้องไม่ใช่แบบนี้สิฐานต้องเป็นสีแดงและไม่มีต้าเสียงเจียว หยิบไฟมาก่อนและก็รองเท้าเอาหยิบไม่ได้อีกเสียใจหยิบสปริงก็ได้
แอลกอฮอล์ส่งผลต่อรอบประจำเดือนของผู้หญิง คำตอบคือใช่ แอลกอฮอล์อาจส่งผลต่อรอบประจำเดือนได้ โดยประจำเดือนอาจมาไม่หยุดหรือผิดปกติหลังจากดื่มแอลกอฮอล์ ซึ่งเป็นปัญหาที่พบบ่อยสำหรับผู้หญิงสายดื่ม แล้วยังเพิ่มระดับความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งเต้านมด้วย แอลกอฮอล์มีผลต่อการเพิ่มระดับฮอร์โมนเอสโตรเจน ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการเกิดมะเร็งเต้านม และยังทำให้ฮอร์โมนไม่สมดุล อาการปวดประจำเดือนแย่ลงเพราะแอลกอฮอล์ และยังทำให้เกิดภาวะ
เข้าไปกันเลยจ้าแต่ว่าไม่ค่อยมีแตกต่างอะไรมากนะ ตรงนี้แมปจริงมันเคยมีไหมเนี่ยจำไม่ได้สมองเสื่อม เสียงอะไรจะปล่อยมาทำอีกี้เหรอ
นี้มาลดละเลิกเหล้ากันเถอะค่ะ
ไม่กล้าเข้าไปเลยหน้าตาคล้ายสกิบี้ดีดบทมากเกินไป หน้าทิ่มอีกละเฮ้อชีวิต มันต้องมีภาพในลิฟต์แต่นี่ไม่มีเลยอะไรเนียน บายบายจ้าอยากให้เจ๊เป็ดทำอะไรให้ติดตามแล้วขอมาโลดโล